ผมอยากจะให้นี่แน่ของฝากจากเมืองเพชร
ขอบใจนะมานี่ฉันอยากจะให้เหมือนกันเกาตุดแป๊บนึง เอาไปให้มาให้กลับไม่โกงร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ
ดีมากไม่โกงทุย
ฉันจะบินบินไปโอ้ย มันใช่เวลามาบินไหมฮะไปเกณฑ์ทหารไปมึงอะ
เสียใจกูเลยรอดอ
เสียบมาก กูนอนอยู่กูก็ไม่ได้มึงไปเกณฑ์ทหารเลยไม่รู้กูให้ไปแล้วมึงเอาไป
ผมเห็นมันวิ่งไปทางนู้นนะครับ ไม่ใช่ผม เอาชี้
ส่งกำลังแบบโรนัลโด เป็นไอ้โง่
เฮ้ยพื้นเป็นอะไรไหม
โอ้ยแหกไม่ไม่
ไม่มีอะไรเก็บเหรียญบาทนะคุณเชื่อไหมฮะแค่ภาพซูมก็สามารถทำให้คนยิ้มได้ดูนะคะซูมซูมซูมเห็นไหมคะ
ยังไงผมก็จะไม่ยอมให้ลูกออกเลยครับ เต็มหน้ากูเลย
ขอโทษนะครับเป็นไรไหมครับเอ้าเป็นผู้หญิงเหรอ
อ้าวเป็นผู้หญิงเหรอ
ขอโทษนะครับ
จริงปะเนี่ย
เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
เดี๋ยวคำให้
ผมโสดครับตรงนั้นหรือเปล่า
เอายาไหมครับเดี๋ยวผมไปหยิบมาให้
คืนนี้เท่าไหร่ครับศูนย์แปดเก้าสี่สี่หกสามสามหนึ่งเดี๋ยวผมไปส่งโรงพยาบาลให้ไหมนี่คุณไปหยิบ
เอายาอะไรดีครับพาราครับคุณหนู คุณมีแฟนหรือยังเฮ้ยนั่นเมียกูเอง
อ๋อยินดีได้รู้จักครับพอดีว่าจะมาซื้อเกี๊ยวมีเกี๊ยวขายไหม
โอเคโอเค ดูแลด้วย อือหือเพิ่งดูเมสซี่มาเมื่อกี้สเต็ปหลอกอย่างเทพส่งโอเคเต็มหน้ากูเลย
สำหรับใครที่ดูไม่ทันนะฮะเรามีภาพช้าให้ดูนะครับ
มึงจะก่ออีกนานไหมหัวกูบุ่มลงไปแล้วเนี่ยฮะ
พอจะเห็นคนทำเมียผมเมื่อกี้ไหมฮะ
ผมมีแบงค์พันว่าไง
อ๋อนั่นมันคนใช้ที่บ้านผมเองนะไม่มีอะไรมากหรอกนะ
โอเคตามนั้น
โอเคตกลงที่เดิมนะ
จัดไป
เฮ้ยโอเคเดี๋ยวมีคนสงสัย inbox แล้วกันนะ
ช่องแชทช่องแชท
ไม่เป็นไรใช่ไหมครับดูแลตัวเองดีๆนะครับคุณหนูบ๊ายบายครับ
อย่าลืมเบอร์นะครับ ลืมโทรมานะขอบคุณค่ะ
เออเนี่ยมันคือผมดูการ์ตูนวันพีซใช่ไหมลูฟี่มือมันยาวอย่างนี้เลยนะแบบนี้ อือหือกูเนียนแล้วกูเดินถอยหลังแล้วไม่รู้กูแตะอ่างแล้วกูเนียนตามสเต็ปนะฮะ
นั่นแน่ไม่ได้เลยนะ
รถอะไรครับผมเห็นเออไอใส่ชุดดำมันวิ่งไปตรงนู้นแล้วฮะตรงนู้นเลยดู replay อีกรอบนึงนะฮะ
เลยครับ ว้าวมุกเดินถอยหลังเนียนๆ
สมมติว่าเป็นตำรวจจราจรโบกรถนะเออ รถผ่านนะฮะไม่มีอะไร
อุ้ย มึงเอากลับไปเล่นที่บ้านไหมฮะดีออกเอาดิ
กูประชดก่อดำนะฮะชิปส่งมาให้นะครับโดนเบียดล้มลงไปครับ ผู้ตัดสินเป่าให้เล่นต่อนะฮะตีตื่นกลับมาฮะส่งให้นายกระดานทางซอลุยขึ้นมาจังหวะนี้นะครับเลี้ยงหลบไหมยังไงครับส่งให้ส่งไปให้นายกำเหานะครับนายกำเหาเลี้ยงลงมาเลี้ยงมาส่งกลับคืนให้นายกระดานทาซองกระดานทาซองล้มโอ้ผู้ตัดสินว่าไงครับจังหวะขาดพงอ่ะเพื่อนผมก็ใส่เกงในป้าขาดอ่ะแล้วจะไปดูทำไมอ่ะฮะ
วายเป่าขาด ก็มันแผมออกมา
แพมแล้วจะชี้ทำไมอ่ะ
อยากนิ้วขาดใช่
ฮะเพื่อนผมก็มีลูกมีเมียนะมันก็อายไปนะ
เดี๋ยวกูดึงเกงแม่ง
ถ้าคุณแพมออกมาคุณจะรู้สึกยังไงมั่งฮะ
แล้วทำไมมึงไม่เก็บไว้ที่บ้านวะฮะ มึงกลัวแมวเอาไปคาบไงวะ
แล้วถ้าแมวมันฆ่าไปอ่ะคุณรับผิดชอบไหมครับฮะ
เออจะรับผิดชอบไหม
มึงก็ไปซื้อใหม่เองดิวะมันไม่ใช่ของกูพูดแล้วแม่งอยากเตะคนป่าแม่งเอ้ยมึงอยากได้ใบแดงมากใช่ไหมฮะเอาไป
เหี้ยมึงเตะกูทำไมวะ
ฮะ ตะกล้องมึงยิ้มอะไรเอาไปนัดหน้ามึงต้องมาถ่ายกูพาแล้วกูหงุดหงิดเดี๋ยวกูให้ยันนู่นน่ะสแตนมึงไม่ต้องมาดูนัดหน้าโมโหแล้วหงุดหงิดแม่งเอ้ยผมมาเครียดหน่อยดิไม่ได้นะ แค่ผมเป้าขาดทำไมผมต้องโดนขนาดนี้
ไม่รู้กูผ่านทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเพิ่งหนีนะครับคุณ มานี่เลยครับ มาเคลียร์ให้รู้เรื่องก่อนดิ
อะไร
คือความผมโผล่ผมโดนใบแดงผมผิดตรงไหนผมถามเลยดิ
ไปไกลๆไป
ทำผมใหญ่ผมผิดใช่ไหม
หงุดหงิด
ผมไม่เก็บไว้ที่บ้านผมผิดใช่ไหมฮะ
แหว่งเอ้ย
ไม่เข้าใจหำกูใหญ่กูก็ผิด
เฮ้ยใหญ่จริงเปล่าผมว่าคุณทำอย่างนี้มันก็ไม่ถูกนะครับเดี๋ยวกูมาแป๊บนึงไปแล้วแหละมึงเป็นตัวสำรองใช่ไหม
คุณ
มึงไปเลยมึงไปเลยกูไม่ชอบตัวสำรองหมั่นไส้กูผ่านมั่วแล้ว
กูกูนั่งเฉยๆกูก็โดนตัวจริงกูก็ไม่ได้เป็น
กูจัดจุดโทษให้แล้วนะมึงไม่ต้องบ่นกันแล้วนะกูรำคาญ รอกูเป่าก่อนปี๊ด ฝั่งตะไคร่นำหนึ่งศูนย์ หวังว่าใบแดงนี่คงเป็นใบแดงสุดท้ายนะ
ตามนั้น
ปี๊ดเริ่มได้
ระเบิดแม่งเลย
มึงเอาไปเลยใบแดง
เฮ้ย
บอลมันเจ็บรู้ไหมมึงเตะซะแรงขนาดนั้น
ฮะ
กูไม่รู้กูให้ไปแล้ว
กูว่าเปลี่ยนเถอะเปลี่ยนสนามเหรอเปลี่ยนกรรมการเนี่ยไอ้สัส